สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องหนึ่งตู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเวสป้าแล้วครับ ก็ที่เรามาทำเนี่ยก็มีน้องๆคอมเมนต์มาในช่องนะ แล้วก็ด้วยเพื่อนที่ทำงานที่บ้านอะไรเงี้ย ก็ก็อยากรู้ว่าเวสป้าหนึ่งสองห้าเติมเติมน้ำมันมาลิตรหนึ่งอ่ะจะวิ่งได้กี่โล แต่เนี่ยเราต้องการแค่ครึ่งลิตรก็คือ ยี่สิบ บาท
อ่า
อ่ะเรามาดูข้อมูลคร่าวๆกันนะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็น หนึ่งสองห้า เอ บี เอส I I Get นะ
อ่า
อ่า เป็นสีเขียวมะนาวนะสวยเลยอ่ะ
พาเพื่อนชมหน่อยครับ พาพาพาเดินวนหน่อย
อ่า
ตัวนี้ยังไงมั่ง
ตรงนี้นะก็จะเป็นสี่จังหวะ อ่า ก็สตาร์ทมือและเท้าสองระบบเลย นี่เพื่อนไฮไลท์จุดหนึ่งก็จะเป็นอ่ามีที่ชาร์จด้วยนะ นี่เปิดให้ดู ดันเป๊าะตัวนี้ เพื่อนๆที่ขับแล้วก็รู้กันอยู่ นี่ จะเป็นพอร์ตตัวนี้นะ อ่า นี่
นี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็พอร์ต
อ่า
พอร์ตชาร์จแบตนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ
ครับ อ่า นี่นี่อีกจุดหนึ่งเผื่อว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ก็คือ ปุ่มตัวเนี้ย ถ้ากดเบาะจะเปิดเนาะ แต่พอดีคันนี้เสีย อ่า กดแล้วเบาะไม่เปิดเนี่ย เห็นไหม
อ่า คือมันพัง
อ่า มันพัง
มันมีเทคนิคการเปิด
ใช่ ก็คือตัวนี้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยววนเลย
เปิดเบาะ โอเค แล้วก็ดึงอ่ะ ป๊อก นี่ แล้วก็เปิด
อ๋อ
โอเค
ก็คือถ้าเราดึงตรงนั้นน่ะ
นี่
มันก็จะเปิดได้เลย
ใช่ เปิดได้เลย
โอเค
โอเค เดี๋ยวมาดูดน้ำมันออกกันเลย
อ่า
พี่ผมเป่าไม่ออกนะ ก็ให้พี่พี่เป็นช่างมาเป่า มัน <laughs> ไม่ออกจริง ครับก็นี่น้ำมันไหลเรียบร้อยแล้ว ให้พี่ก็ช่วยนะ อ่า
ยกขึ้นมาดูหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะตัดภาพตอนน้ำมันหมดเลยนะ
ได้ได้
อ่าน้ำมันใกล้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู ก็ขอบคุณพี่แมนด้วย
ครับผม
ที่มาช่วยเพราะว่าเราสองคนทำ เกือบบอกตรงเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ เอาน้ำมันออกอ่ะ
เออ
เอาออกไม่ได้ ไม่รู้ว่าระบบเวป้าข้างในถังเนี่ย มันมันทำยังไง
เออ
อ่า หมดแล้วนะครับ โอ้โห กว่าจะหมด ใช้เวลานานสักพัก พอสมควรนะครับ เนื่องจากน้ำมันมีอยู่ครึ่งลิตร โอเค
แค่ครึ่งลิตรครึ่งถัง
เออ ครึ่งถัง
ค่อนอ่ะเกือบเต็มอ่ะ
อ่า โอเคนะครับ หมดแล้ว
อืม
ขั้นขั้นต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะเติมกลับ
เออ
อ่า โอเค
นี่ครับเดี๋ยวเราถ่ายน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็เติมเข้าขวดนี้ แล้วก็เติมไปในรถ แล้วก็ลองขี่ขี่ให้ทุกคนดู นี่นะก็ประมาณนี้ เป๊ปซี่ประมาณ ยี่สิบ บาท ซี่ขวดเล็ก สิบ บาท เอส เอส ไม่ใช่เป๊ปซี่นั่นแหละขวดเท่ากันนั่นแหละ นะเติมแล้วนะ
ปักเลยปักหัวแม่งเลย อ่าโอเคนะก็เติมน้ำมันเข้ากับปกติแล้วนะ
เรียบร้อย
อ่าโอเคขั้นตอนต่อไปเราก็จะ
ไปขี่เลย
ขี่ทดสอบเลยนะ เอานะครับทุกคนหลังจากที่ผมดูดน้ำมันออกจากเวสป้าหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาจด กิโลกันว่าตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ศูนย์หกกิโลนะครับ
ครับนี่นะครับน้ำมันหมดเกลี้ยง
อ่าน้ำมันเกนี่คือไม่ไม่ไม่กระดิกเลยนะครับ
อ่า ครับไฟแจ้งเตือนแล้ว
อ่าโอเคอันนี้คือจดไว้แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะไปขี่ให้หมด แล้วเรามาดูกันว่าเวสป้าตัวเนี้ย มันจะวิ่งได้กี่กิโลโอเคนะครับอ่ะไป สตาร์ทไม่ติดว่ะ
ฮะ
พอติดละ
ไปเพื่อนพร้อมแล้ว
เฮ้ย
ลุยกันเลย ความเร็วที่เราใช้กันนะก็ประมาณอ่าแปดสิบ ประมาณแปดสิบอ่ะอ่าโดยประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยอะไรประมาณเนี้ย ครับทุกคน เครื่องอ่าเวสป้าของเราเริ่มมีอาการกระตุกแล้วนะ
นี่ไง
เออ หมดแล้ว โอ้
หมดแล้วนะ โอเค
โอ้โห เฮ้ยไม่ได้น้อยจังวะรุ่นนี้เพื่อน
ก็ ก็ สาเหตุที่ได้ประมาณยี่สิบโลนะครับผมคาดว่าผมขี่อยู่ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อย
เออ เออ
ปกติเราจะทดลองหกสิบถึงแปดสิบ
เออ
ผมเลยเปลี่ยนเป็นแปดสิบถึงหนึ่งร้อย
เออ
ได้ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโล
ยี่สิบเอ็ดโลเนาะ
ยี่สิบเอ็ดโลนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาอันนั้นมาเปิดให้เพื่อนดู
ยังว่าเนาะเพราะว่าคันนี้มัน ร้อยยี่สิบห้า ซีซี เนาะ
อ่า
ส่วนเวฟมัน ร้อยสิบ มันมันก็จะกินน้ำมันกว่าหน่อยเนาะ
ใช่ อ่า อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกิโลไมล์กัน
นี่นะ
อันนี้ อันนี้คือกิโลไมล์ที่เราก่อนมานะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหก กิโล
อ่า
ตอนนี้ที่ได้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า ลบ
อ่าบวกไปก็ได้หรือลบก็ได้อ่าลบ
เออ บวกกันเลย
อ่านะ
หนึ่ง สองสาม
สอง
สอง เจ็ด
นี่ครับก็ยี่สิบเอ็ดโล
ยี่สิบเอ็ดกิโลนะ โอเค นี่คือเรียบร้อยนะครับ อ่า
อืม
โอเค
โอ้แต่ลิตรหนึ่งก็ลิตรหนึ่งก็สี่สิบโลได้นะเพราะเนี่ยประมาณครึ่งลิตรไม่ถึงครึ่งลิตรซะด้วยซ้ำ
อ่าลิตรหนึ่ง อ่า อ่า ใช่
เออ
ก็สรุปนะครับ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ได้แค่ ยี่สิบเอ็ด โล
ยี่สิบเอ็ดโลเนาะ
อ่า โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำมัน แล้วก็
อ่า
กลับบ้านกัน แล้วก็อย่าลืมสำหรับเพื่อนๆที่ชมมาถึงนาทีนี้นะครับ
อ่า
เอ่อ ผมทดลอง เอส อาร์ สี่ร้อย แล้วก็ เอ่อ เอส อาร์ สี่ร้อย แล้วก็จะมีเวฟร้อยสิบ เพื่อนๆสามารถไปกดดูได้ ผมทดสอบไว้ทีละคัน และอนาคตผมจะทดสอบหลายๆรุ่นเลย รอติดตามชมตอนต่อไป
อ่า
อ่า โอเค
นะ
หวังว่าการทดสอบนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป โอเคครับ สวัสดีครับ